ฉลองครบรอบ สิบ ปีไปหมาดๆนะคะสำหรับเครือข่ายสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook ที่จำนวนคนใช้ทั่วโลกนี่ประมาณเท่ากับประชากรของประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกอย่างประเทศจีนนะคะวันนี้คิดยกกำลังสองกับคุณสุทธิชัย หยุ่นค่ะจะดูว่า Facebook เปลี่ยนชีวิตคุณอย่างไรค่ะ
เปลี่ยนชีวิตคุณณัฐาเปลี่ยนชีวิตผมเปลี่ยนชีวิตคนทั้งโลกอย่างชนิดที่คาดไม่ถึงมาก่อนว่าจะมีเครื่องมือในโซเชียลมีเดียอะไรหรือที่จะทำให้ชีวิตเรานี่ต้องมาหมกมุ่นติดพันอยู่กับมันขนาดนี้มันเป็นทั้งเครื่องมือในการสื่อสารสังคมอย่างดียิ่งขณะเดียวกันมันก็มีปัญหามากมายทางบวกทางลบมาร์คซักเกอร์เบิร์กนี่ยังงงเลยว่าตัวเองมีอิทธิพลขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าสิบปีนี้เพียงไปถึงคนหนึ่งในสามของโลกเท่านั้นนะอีกสองในสามเนี่ยเขาจะทำอีกสิบปีข้างหน้าให้มันครบทั้งโลกทั้งวงจรเลยครับ Facebook มีคนถามผมว่ามันดียังไงอ่ะโอ้โหแชร์กันใช่ไหมคุณณัฐามีรูป มีภาพมีข้อความก็แชร์กันตลอดข้อดีก็คือว่าคุณสามารถจะถ่ายรูปเหตุการณ์บ้านเมืองแค่คลิกเดียวก็ไปถึงแล้วขณะเดียวกันถ้าหากคุณหมกมุ่นอยู่กับมันวันๆไม่ทำอะไรเลยเขาเรียกว่า overshare ครับแชร์มากเกินเหตุ
แชร์ลูกเดียวเลยนะคะ
มีเยอะเกินไปคนก็จะเบื่อแชร์กันจนกระทั่งว่าคุณดูแล้วบอกมันไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยผมจะไปดูทำไมแต่ขณะเดียวกันนี่ ข้อดีของการแชร์มากๆใน Facebook คือว่าอดีตไม่เป็นอดีตอีกต่อไปใช่ไหมครับคุณสามารถจะย้อนกลับไปดูคุณโพสต์รูปนี้ไว้เมื่อ สี่ปีห้าปีก่อนยิ่งล่าสุดนี่มีโปรแกรมชื่อ Look Back นี่เขาจะย้อนกลับไปดูเลยว่าคุณเนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิก Facebook เมื่อไหร่ภาพที่คุณแชร์มากที่สุดคืออะไรภาพที่คุณชอบมากที่สุดคืออะไรนี่กลับมาย้อนให้คุณดูเลยบางทีบอกไม่อยากดูเลยอะหน้าตาตัวเองขนาดนั้นเชยก็แสนเชย
เตือนความจำกันเป็นอย่างดีนะคะ
ใช่ครับขณะเดียวกันข้อดีของ Facebook คือว่าคนที่ไม่เจอกันเลยอย่าง คู่นี้นะครับเป็นแม่บังเกิดเกล้านี่เป็นลูกสาวและไม่ได้เจอแม่มาสี่สิบสี่ปี
นานมาก
พบกันใน Facebook ได้ภายในสองวันครับมีสำรวจที่อเมริกานะเขาบอกว่าทนายความด้านการหย่าร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่า คดีหย่าร้างอันเกิดจาก Facebook เกิดจากโซเชียลมีเดียนี่เพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาล และหนึ่งในสามของคดีหย่าร้างเนี่ยจะมีคำว่า Facebook มาเกี่ยวข้องด้วยเขา
กลายเป็นเครื่องมือสร้างความแตกแยกนะคะ
ใช่ครับเพราะบางทีอยู่ดีๆคุณไปมีเพื่อนอยู่ใน Facebook เนี่ยแล้วคุณก็หมกมุ่นอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์พูดคุยกับใครใน Facebook แล้วภรรยาหรือสามีคนที่บ้านคุณไม่คุยด้วยเลยอ่ะ มันก็อยู่กันไม่ได้ฉะนั้น Facebook มันก็ สร้างปัญหาในครอบครัวเช่นเดียวกันขณะเดียวกันมันก็ทำให้คุณมีความสุขได้นะคุณดูรูปเพื่อนคุณแต่งงานอ่า happy แทนเพื่อน
ค่ะ
คุณดูรูปของญาติพี่น้องคุณอยู่ต่างประเทศ เขากำลังจัดงานฉลองคุณไม่ได้ไปด้วยคุณดูคุณก็มีความสุข
รู้สึกว่าเหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริง
อืมเขาบอกว่าไปสำรวจนักศึกษามหาวิทยาลัย สองพัน กว่าคนเนี่ยบอกว่าดู Facebook แล้วมันสร้างความมั่นใจกับตัวเองสร้างความสุขให้กับตัวเองอย่างยิ่งนั่นคือข้อดีแต่ข้อเสียก็มีนะคุณดูรูปทำไมคนอื่นมันมีความสุขจังเลยอ่ะ
เริ่มอิจฉาแล้ว
เออแล้วทำไมชีวิตเรามันเศร้าขนาดนี้ทำไมโลกของคนอื่นมันดีของเราแย่ไม่แฟร์เลย ก็เศร้านะ
ยิ่งสร้างความซึมเศร้าสร้างความเปรียบเทียบมากขึ้นนะคะ
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นใน Facebook เนี่ยก็บอกทุกวันเนี่ยเป็นวัน reunion คุณจบรุ่นไหนมัธยมไหนมหาวิทยาลัยไหนคณะไหนนี่คุณสามารถพบกันใน Facebook เขาเรียกว่าไปสังสรรค์ศิษย์เก่ากันได้ตลอดเวลา
เพื่อนเก่าๆไม่เจอกันสิบปียี่สิบปีหากันเจอทาง Facebook นะคะ
แต่ข้อเสียก็คือว่าเมื่อมันสามารถจะสังสรรค์กันใน Facebook แล้วเนี่ยพอจัดงานเจอกันจริงๆไม่สนุกแล้วไม่เหมือนแต่ก่อนเออไม่เหมือนแต่ก่อนนี่ไม่มี
ไม่ตื่นเต้น
Facebook รอวันรอคืนเพื่อจะไปแล้วก็เฮฮานั่งคุยกันสนุกสนานแต่พอเจอใน Facebook แล้วพอเจอตัวจริงเนี่ยเฉยๆ ไม่รู้สึกตื่นเต้นนี่ก็คือข้อเสียว่าความสัมพันธ์ทางสังคมตัวต่อตัวนี่มันแย่ลงไม่สนุก ข้อดีของ Facebook ในเรื่องส่วนตัวก็คือว่าคุณเลือกได้เลยนะใครดูฉันได้บ้างฉัน unfriend ใครก็ได้ฉันเป็นเพื่อนฉันไม่อยากเป็นเพื่อนใครฉันทำได้ทำได้หมด
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันสิทธิของความเป็นส่วนตัวคุณก็เสียไปพอสมควรเพราะทุกอย่างที่คุณใส่ลงไปใน Facebook นั้นไม่ใช่สมบัติส่วนตัวคุณอีกต่อไป ใครต่อใครเอาข้อมูลของคุณไปขายให้ใครต่อถ้าดู Facebook คุณบ่อยๆจะรู้เลยว่าคุณเป็นคนนิสัยอย่างไรคุณเป็นคนอารมณ์ดีอารมณ์ร้ายอย่างไรคุณชอบไม่ชอบอะไรอย่างไรอันตรายมากอยู่ดีๆผมเข้าไปใน Facebook ก็จะ บอกผมเลยว่าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้แปลว่าคุณชอบหนังสืออีกสิบเล่มนี้เอ๊ะคุณรู้ได้ยังไง
ค่ะ
เพราะมันมีข้อมูลที่รวบรวมแล้ววิเคราะห์บุคลิกเราได้อย่างน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งและนี่โลกทั้งโลกเลยนะครับว่าถ้าดูว่า Facebook เนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ย ไม่มีจุดไหนในโลกที่ Facebook ไม่เข้าไปแทรกซึมจนกระทั่งชีวิตคุณไม่มีมันไม่ได้มาร์คซักเกอร์เบิร์กบอกเลยว่าเป้าหมายของการคิด
ค่ะ
Facebook ขึ้นมาเนี่ยคือให้โลกมันเปิดขึ้นและสามารถเชื่อมโยงต่อกันได้ตลอดเวลา ตอนนี้เชื่อไหมว่าคุณตื่นขึ้นมากลางคืนคุณจะเข้าห้องน้ำเนี่ยคุณก็ทำใจลำบากคุณก็เอามือถือแล้วคุณก็จะเช็ค Facebook คุณว่าไอ้รูปที่คุณโพสต์มาตอนก่อนนอนเนี่ยมีใครเข้ามาไลค์ กี่คนมีคนมาคอมเมนต์กี่คน
กลายเป็นอาการใหม่ทางสังคมเลยนะ ที่ต้องการรู้ความเคลื่อนไหวของตัวเองบน Facebook ตลอดเวลานะคะ
ใช่ครับแล้วถ้าคุณเข้าอินเทอร์เน็ตก็บอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณเนี่ยใช้กับ Facebook ฉะนั้นก็ต้องเรียกว่า Facebook นั้นทำให้เกิดการปฏิวัติสังคม ขึ้นมาแต่ว่าเป็นการปฏิวัติที่ทำให้คุณวันหนึ่งคุณรู้แล้วว่าคุณควบคุมมันไม่ได้ละมันอันตรายอย่างยิ่ง Facebook เองก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งแต่ขณะเดียวกันก็เป็นเหยื่อของความสำเร็จตัวเองเพราะว่าตอนนี้ถึงจุดสุดยอดแล้วก้าวต่อไปคืออะไรเหมือนคนเรานี่อายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ แต่ว่าในโลกดิจิทัล สิบ ปีนี่ถือว่าแก่มากขณะเดียวกันฐานของคนเข้ามาใช้อายุก็มากขึ้นแต่ก่อนนี้วัยรุ่นเข้ามา Facebook เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าคนอายุมากเนี่ยเข้ามาถึงเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณณัฐาเล่น Facebook อยู่ดีๆคุณแม่ก็มาเล่นด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่คุณแม่อย่างเดียวคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณ
เล่นแล้วค่ะ เข้ามาเกือบหมดแล้วค่ะ
ปู่คุณย่าเข้ามาด้วยฉะนั้น
ค่ะ
วัยรุ่นบอกมันไม่เท่แล้วอ่ะที่คุณแม่ฉันก็เข้ามายุ่งกับฉันได้คุณพ่อคุณปู่คุณย่าฉะนั้น Facebook กำลังคิดว่าจะทำอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น Facebook เข้าตลาดเมื่อปีที่แล้วครับเข้าไปแล้วแย่เลยครับ เพราะว่าหุ้นเนี่ย ตกพรวดพราดตกถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคนเล่นหุ้น Facebook บอกว่าเอ๊ะรายได้ Facebook จากโฆษณาเนี่ยมันจะสูงอย่างที่คาดการณ์หรือเปล่าแต่ก็ชั่วคราวเท่านั้นครับกำไรของ Facebook ปีที่แล้วกระโดดจาก ห้าสิบสาม ล้านมาตอนสิ้นปี ที่ผ่านมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญ
ค่ะ
คือเป็นการกระโดดกำไร สี่ห้า เท่าตัวทีเดียวครับฉะนั้นณวันนี้ Facebook ถึงแม้จะบอกว่าแล้วมันจะขึ้นสูงกว่านี้ได้อย่างไร Facebook ก็บอกว่าฉันก็ไม่ต้องเท่ไม่ต้องหล่อไม่ต้องสวยเอาเป็นว่าเป็นอุปกรณ์เครื่องมือที่ทุกคนต้องใช้ในบ้านก็แล้วกันแต่ที่มาล่าสุดแซงทั้ง Facebook และก็แซงทั้ง Twitter ในแง่ความนิยมนะ ในแง่ประชากรยังน้อยกว่าก็คือ ไลน์ ครับ
คนไทยใช้เยอะมากค่ะ
แต่ ไลน์ นี่ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ของเอเชีย ที่สามารถสร้างชุมชนการสื่อสารที่รวดเร็วฉับพลันทั้งข้อความภาพและวิดีโอผมเชื่อว่า ไลน์ กำลังจะทำให้ Facebook ดูเป็นคุณลุงเลยแหละ
ค่ะ
เริ่มต้นจาก Facebook ครบ สิบ ปีต่อไปนี้คือการแข่งขันว่าใครจะทันสมัยกว่ากันหรือไม่อย่างไรแต่วัฒนธรรมก้มหน้ากดอย่างเดียวไม่พูดคุยกันผมว่า ไม่ดีเลยนะครับเคยเห็นไหมครับหนุ่มสาวชวนไปกินข้าวกันผมก็นึกว่าสองคนคงจะพูดคุยในฐานะเป็นแฟนคู่รักกันเนี่ยที่ไหนได้ต่างคนพอนั่งลงปั๊บต่างคนต่างกด Facebook กด ไลน์ แล้วไม่คุยกัน
คนใกล้เหมือนอยู่ไกล คนไกลเหมือนอยู่ใกล้วันนี้
และมีคนบอกอย่างนี้ว่าตั้งแต่เล่น Facebook นี่มีเพื่อนใหม่เยอะเลยแต่ก็เสียเพื่อนเก่าไปไม่น้อยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณสุทธิชัยมากค่ะ
สวัสดีครับ